แปลงร่างดีกว่าอิ่มแล้ว
สงสัยต้องให้ฮีโร่มาช่วยแล้วล่ะเรา เฮ้ยสไปเดอร์แมนเราวิ่งหนีแล้วอ่ะสู้ไม่ไหวซะแล้วมั้ง เอาวิ่งหนีเร็วสไปเดอร์แมนไม่งั้น ฮักตัวสีเขียวแพ้ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร โอ้โหโอ้ย ไอ้มดแดงขยายร่างตัวเบ้อเร่อเลยอะทุกคน
นัชชามาแล้วค่ะ
จอย สัตว์ประหลาดมันเปิดวาร์ปมาอีกแล้ว
ไหน ไดโนเสาร์มันอยู่ไหน
จะมากินไดโนเสาร์เราอีกแล้วเหรอเนี่ยเจ้าพวกเนี้ย ดูสิแบคคิโอซอรัสอะแตกตื่นกันใหญ่เลยทุกคน รอบนี้อย่าให้มันจับกินได้ล่ะ
หนียังไงก็ไม่รอดหรอก
ให้หนีรอดสักตอนได้ไหมเนี่ยโดนกินตลอดเลยเจ้าไดโนเสาร์เนี่ย ทีเล็กรีบวิ่งแล้วเชียร์จนเหนื่อยแล้วเนี่ย นั่นไงโดนกินจนได้
อร่อย
เอ็งก็อร่อยทุกตัวนั่นแหละ เร็ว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 รีบวิ่ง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 
รับประทานละนะ
นั่นไงบอกแล้วไม่รอดสักกระตัว
อร่อย แปลงร่างดีกว่าอิ่มแล้ว
สงสัยต้องให้ฮีโร่มาช่วยแล้วล่ะเรา
เป็นยังไง ร่างฉันเท่ไหมล่ะ
เอาละสไปเดอร์แมนช่วยหน่อยนะ รอบเนี้ยสัตว์ประหลาดมันร้ายกาจเหลือเกินอ่ะเมื่อกี้มันแปลงร่างเป็นแพ็คแมนปีศาจซะด้วยนะ
นึกว่าข้าจะกลัวสไปเดอร์แมนหรือไง
ระวังตัวด้วยนะสไปเดอร์แมน ดูท่าเจ้าเนี่ยมันจะร้ายกาจน่าดู
ไม่เจ็บสักนิด ไปไหน มาให้กินซะดีๆเจ้าสไปเดอร์แมน
เจ้ยสไปเดอร์แมนเราวิ่งหนีแล้วอ่ะสู้ไม่ไหวซะแล้วมั้ง เอาวิ่งหนีเร็วสไปเดอร์แมนไม่งั้นโดนกินเหมือนไดโนเสาร์แน่เลย
หนีไม่รอดหรอกงำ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 
รีบวิ่งรีบวิ่งเร็วเร็วเร็ว
เรียบร้อย ขยายล่า
ดูสิมันกินสไปเดอร์แมนขึ้นไปอ่ะขยายร่างตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย
วันนี้ จะกินให้หมดป่าเลย
โอ้ยจะหิวมาจากไหนล่ะเนี่ย คุณฮักอยู่ในป่าหรือเปล่าเนี่ย มาช่วยกันหน่อยเร็ว โอ้ย คุณฮักดูท่าจะโมโหมากเลยคุณฮักที่มาจากป่ามีเขาด้วยนะทุกคน คุณฮักฝากจัดการหน่อยเร็วสัตว์ประหลาดตัวนี้มันร้ายกาจสุดๆไปเลย
หน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้นล่ะ
แกเสร็จคุณฮักแน่
ไม่รู้สึกเจ็บปวด
คุณฮักออกแรงมากกว่านี้หน่อยสิ
จักจี้จักจี้เฉยๆนะ ให้มันแรงๆหน่อย กระจอกจริงๆเลย มีอีกไหมเนี่ยอยากกินจัง
ฮักตัวสีเขียวแพ้ไปแล้ว แต่ไม่เป็นไร เรามีฮักตัวสีแดงอยู่อีกคนนึง คนนี้เป็นฮักพี่เลยนะต้องจัดการได้แน่เลยดูสีแดงถ้าจะทรงพลังน่าดูนะ ฝากจัดการหน่อยนะคุณฮัก ไปแก้แค้นให้น้องด้วยนะเมื่อกี้น้องชายแพ้ไปแล้วอ่ะแต่ต้องระวังตัวด้วยนะคุณฮัก
คิดว่าจะกลัวเหรอแค่ฮักสีแดงเอง
เดี๋ยวก็รู้จะแพ็คแมนปีศาจจัดการเลยคุณฮัก
ให้มันแรงๆหน่อย ไม่รู้สึกเจ็บปวด ออกแรงให้มันมากกว่านี้หน่อยสิ อร่อย
จอยคุณฮักเราโดนกินไปอีกแล้วอ่ะ
ผิดหวังจริงๆนึกว่าจะเก่งกว่านี้อีก
โดเรมอนขอของวิเศษหน่อย
ไฟฉายย่อส่วน
โอ้ ทำไมข้าตัวเล็กลงล่ะ
เย้มันตัวเล็กลงแล้วคุณฮักก็ออกมาจากปากมาแล้วนะ
โอ้ อา อี อา
เย้คุณฮักจัดการมันได้แล้วกระเด็นกระดอนหายไปเลยเจ้าแพ็กแมนปีศาจ
เจ้าพวกโง่ คิดว่าข้าจะแพ้จริงๆเหรอ
เจ้ยมันยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย ไอ้มดแดงฝากจัดการหน่อยอยู่แถวนี้พอดีเลยแต่ตัวนี้มันร้ายกาจมาก ฝากจัดการด้วยนะต้องเอาให้เด็ดขาดในรอบเนี้ย โอ้โหโอ้ย ไอ้มดแดงขยายร่างตัวเบ้อเร่อเลยอะทุกคน ฝากจัดการมันด้วยนะไอ้มดแดง
เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ ขอตั้งหลักก่อน คราวนี้แบนแต่เลย
เย้ในที่สุดเราก็ช่วยไดโนเสาร์ได้แล้วนะทุกคนด้วยความร่วมมือของสไปเดอร์แมนฮักพี่น้องแล้วก็ ไอ้มดแดงนะแพ็คแมนปีศาจก็แบนไปเลยโอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าลืมกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ช่องของเราจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกสนุกต่อไปไปละบ๊ายบาย